สวัสดีครับพบกันในช่วงครัวละไมกับผมเชฟจากัว วัตถุดิบหลักในวันนี้คือปลาทูสดๆครับ วันนี้ผมมีเมนูทอดมันปลาทูโบราณนะครับปลาทูเนี่ยซึ่งหาซื้อกันได้ง่ายในตลาดทั่วๆไปนะครับเอามาทำทอดมันเนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูโบราณรับประกันเลยว่าอร่อยจริงๆเลยครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันดีกว่าครับสำหรับวัตถุดิบในวันนี้ สำหรับปลาทูนะครับเราจะเริ่มโดยการแล่เราจะแล่ปลาเพื่อที่จะเอาเนื้อครับมาโขลกนะครับก่อน การแล่ปลานะครับเราก็จะแล่จากตรงส่วนของหาง มาส่วนหัวครับ มันจะทำให้เราแล่เนี่ยง่าย ปลาทูที่เราแล่เราก็จะเอาแต่เฉพาะเนื้อนะครับ อย่างเดียว เราแล่เนื้อปลาทูนะครับได้แล้วนะครับงานของปลาทูของเราจะออกมาเป็นซีกๆครับทอดมันทั่วไปที่ทุกคนรู้กันก็คือทอดมันปลากรายนะครับหรือทอดมันปลาอินทรีนะครับแต่แบบฉบับของชาวปากใต้หรือชาวทะเลจริงๆเนี่ยเวลาเขาจับปลาทูมาเนี่ยมีจำนวนมากเกินไปเนี่ยเขาจะเอาปลาทูเนี่ยมาทำทอดมันให้ทานกันในครอบครัวนะครับแล้วสำหรับเนื้อปลาทูในการทำทอดมันนะจะไม่มีใส่ของผักพวกถั่วฝักยาวถั่วพลูเขาจะกินแต่เนื้อปลาทูล้วนๆนะครับเนื้อทอดมันของปลาทูแบบโบราณจะมีรสชาติหวานของทอดมันแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยของเครื่องแกงเผ็ดครับเดี๋ยวเราจะมาขูดนะครับปลาทูกัน เราก็เอาตัวมีดนะครับค่อยๆไล่ส่วนเนื้อครับออกมา วิธีการไล่นะครับเราจะเริ่มขูดจากส่วนหางของปลาทูมาถึงส่วนหัวครับเนื้อมันจะออกง่ายครับสำหรับปลาทูที่ใช้นะครับต้องอุณหภูมิปกตินะครับอย่าให้ปลาทูเย็นนะครับถ้าเกิดปลาทูเย็นไปการขูดของเนื้อจะขูดยากครับแล้วก็ความหนานุ่มของปลาทูนะครับถ้าเกิดเราต้องการปลาทูที่มีเนื้อเยอะๆเราจะเลือกปลาทูไซส์ใหญ่นะครับตัวเนื้อของปลาทูที่เราได้เนี่ยก็จะเยอะตามครับ สำหรับตอนนี้นะครับอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดใช้สำหรับเมนูนี้นะครับก็คือตัวโครกหินนะครับเราก็จะเอาตัวเนื้อปลาทูครับมาโขลก ตามด้วยพริกแกงนะครับพริกแกงที่เราซื้อจากตลาดนะครับส่วนมากเนี่ยจะมีส่วนผสมของเกลือนะครับฉะนั้นเราจะไม่ใส่น้ำปลาในเมนูนี้เพราะพริกแกงเนี่ยมีความเค็มนะครับอยู่แล้วแล้วเราก็โขลกนะครับ ให้เข้ากันสำหรับเมนูทอดมันปลาทูโบราณครับโบราณเนี่ยเขาจะไม่ใส่ผักเขาจะเอาพริกแกงนะครับเข้ากับเนื้อปลาครับ แล้วก็เติมด้วยน้ำตาลทรายนะครับนิดนึงเพื่อจะไม่ให้รสชาติเนี่ยเผ็ดไปครับจะซอยใบมะกรูดครับเพื่อที่จะให้ดับกลิ่นคาวของปลาครับในการซอยเนี่ยเขาจะซอยเป็นเส้นๆครับ ตามด้วยใบโหระพานะครับก็จะสับเพื่อให้รสชาติของทอดมันนะครับมีกลิ่นหอมๆของสมุนไพรครับ แล้วเราเอากระโรยใส่ครกครับ แล้วโขลกครับให้เข้ากัน สำหรับตัวเนื้อปลาทูนะครับถ้าเกิดเราต้องการรสชาติแบบโบราณนะครับเนื้อปลาทูจะมีความแตกต่างกับเนื้อปลากรายเนื้อปลากรายจะมีความเหนียวนะครับแต่ปลาทูเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ฟูและเหนียวนิดหน่อยครับเราตำนะครับจนมีความรู้สึกว่ามันเหนียวครับเหนียวแน่นแล้วก็ตำยากครับตอนนั้นแปลว่า ทอดมันเราเนี่ยฮะเราตีเนี่ยได้ที่นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็เอาน้ำมันใส่ในกระทะนะครับรอสำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะเอาน้ำแข็ง ใส่น้ำนะครับวาง บน กะละมังนะครับสแตนเลสเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงให้เกิดอุณหภูมิเย็นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทอดมันเนี่ยมันร้อนนะครับความเหนียวของทอดมันจะหายไปครับ เทคนิคในการทอดมันนะครับเรามีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราต้องการทอดมันที่ทิ้งไว้ให้ยาวนานแล้วก็ความนุ่มเนี่ยยังอยู่ไม่เหนียว ก็คือทอดในอุณหภูมิน้ำมันเนี่ยอ่อนๆครับให้ทอดมันค่อยสุกอย่างช้าๆนะครับแล้วทอดมันของเราเนี่ยจะเหนียวนุ่มมานานเย็นตัวแล้วก็ยังเหนียวครับสำหรับทอดมันโบราณนะครับเราไม่จำเป็นต้องปั้นเป็นก้อนๆนะครับเราใส่ไปตามความรู้สึกที่เราตั้งใจอยากจะเป็น จะมีความรู้สึกง่ายๆครับสำหรับตอนนี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายนะครับในการทอดเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับฉีกลงไปเพื่อที่จะให้กลิ่นนะครับมันหอมมากขึ้นตามด้วยใบโหระพาครับ ตอนนี้ครับเราก็ค่อยๆตักครับ เพื่อจะมาใส่ หอมมากครับ น่ากินที่สุดเลยครับครับตอนนี้นะครับเสร็จแล้วเรามาจัดจานกันเลยดีกว่าครับ เราก็จะเอาจานนะครับ แบบสไตล์แบบโบราณนะครับหน่อยๆให้เข้ากับเมนูครับแล้วใส่ผักชีครับนิดนึงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทอดมันปลาทูโบราณเมนูสุดพิเศษจากผมเชฟจากัว วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ